ชื่อเรื่อง บุปผาเลือดแห่งแคว้นโซวา ณ ดินแดนโบราณแคว้นโซวาที่ปกครองโดยราชวงศ์ชิน ฮ่องเต้ซองมินผู้ทรงอำนาจมีโอรสองค์โตนามว่าองค์ชายมูยอง และธิดาองค์เล็กนามว่าองค์หญิงซูริน แคว้นโซวาขึ้นชื่อในด้านศิลปะและวิทยายุทธ ทั้งยังมั่งคั่งด้วยแร่เหล็กซึ่งทำให้หลายแคว้นรอบข้างหมายตา แต่ภายในวังมิได้สงบสุขเช่นภาพลักษณ์ภายนอก ขุนนางผู้สูงศักดิ์หลายคนต่างแย่งชิงอำนาจ ใต้ผ้ากำมะหยี่คือคมมีดที่พร้อมแทงจากเงามืด องค์ชายมูยองผู้เป็นนักรบผู้กล้าหาญเชี่ยวชาญทวนมังกร มีจิตใจมั่นคงยึดถือความยุติธรรม แต่กลับมีความลับซ่อนอยู่เขาแอบหลงรักหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่มีชาติกำเนิดสูงศักดิ์ นางชื่อฮันอาราลูกสาวแม่ค้าผ้าแต่มีความเฉลียวฉลาดไม่แพ้ขุนนางใด ทว่าองค์หญิงซูรินกลับหลงรักองค์ชายจากแคว้นยุน ชื่อองค์ชายชินอูบุรุษรูปงามฉลาดหลักแหลมแต่มิได้มาด้วยมิตรภาพเขามีเป้าหมายชิงราชบัลลังก์โซวาให้แคว้นยุนในนามของพันธมิตร เมื่อฮ่องเต้ประชวรหนักข่าวลือการตั้งรัชทายาทแพร่สะพัด ขุนนางฝ่ายขวาที่นำโดยมหาอำมาตย์พักแทอินวางแผนให้โอรสลับของฮ่องเต้ได้ขึ้นครองราชย์แทนองค์ชายมูยอง พวกเขารู้ว่าองค์ชายมูยองไม่ยอมสยบต่ออำนาจและกลัวเขาจะแฉความลับเรื่องคอร์รัปชันในคลังหลวง อาราแม้จะเป็นเพียงหญิงสามัญชนแต่ถูกองค์ชายมูยองวางใจจึงมักใช้นางสืบข่าวในวังหลวง ความสัมพันธ์ของทั้งสองยิ่งแน่นแฟ้น แต่กลับถูกจับตามองจากสนมเอกซอเยอินผู้ทะเยอทะยาน นางเคยเป็นคนรักเก่าของมูยองในวัยเยาว์แต่ถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลว่าสถานะกับหัวใจไม่ตรงกัน ในค่ำคืนหนึ่งมีการลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้โดยใช้ยาพิษจากดอกบุปผาราตรี ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีอยู่เฉพาะในแคว้นยุน ข่าวสะพัดว่าเป็นฝีมือขององค์ชายมูยอง ฮันอาราถูกจับในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิด ขณะที่องค์ชายมูยองต้องหลบหนีออกจากวังเพื่อพิสูจน์ความจริง ซูรินลำบากใจระหว่างความรักที่มีต่อชินอู กับคำพูดสุดท้ายของบิดาว่ามูยองคือผู้ที่คู่ควรกับบัลลังก์ นางจึงเริ่มสืบหาความจริง และพบว่าองค์ชายชินอูมีแผนจะใช้พิธีแต่งงานกับนางเพื่อชิงสิทธิราชบัลลังก์ มูยองหลบหนีไปยังสำนักลับ เมคาไร้กรงขัง ที่ซึ่งเขาได้พบอาจารย์ชราไร้นาม ผู้สอนวิชาทวนแปดทิศแห่งโลหิตวิชาที่สาบสูญซึ่งสามารถสู้ได้100 ต่อ 1อาราถูกช่วยเหลือโดยขุนพลอีจาง ผู้จงรักภักดีต่อราชวงศ์ชินและแอบสนใจอาราอยู่เงียบๆ แผนอันชั่วร้ายของมหาอำมาตย์ใกล้สำเร็จ เขาผลักดันโอรสลับชื่อฮันจูอันขึ้นแท่นรัชทายาทและวางแผนสังหารองค์หญิงซูรินกับองค์ชายมูยองพร้อมกันในงานแต่ง ในคืนวันแต่งงานของซูรินและชินอู สายฝนเทกระหน่ำมูยองในชุดดำบุกเข้ากลางพิธีต่อสู้กลางโถงพิธี ทวนมังกรของเขาฟาดฟันกับกระบี่มืดของชินอู ต่างฝ่ายต่างโชว์สุดยอดวิทยายุทธท่ามกลางแสงไฟและเสียงกรีดร้อง ซูรินตัดสินใจแทงตนเองเพื่อหยุดการนองเลือด ทำให้ทั้งสองฝ่ายชะงักมูยองถือโอกาสประกาศความจริงเรื่องมหาอำมาตย์ที่ลอบวางยาพิษฮ่องเต้โดยมีหลักฐานจากอารา ชินอูถูกซูรินขอร้องให้ละความแค้น เขายอมล่าถอยกลับแคว้นยุนขุนพลอีจางนำทหารที่จงรักภักดีเข้าสอกัดจับมหาอำมาตย์พักแทอินกับโอรสลับฮันจูอัน ซูรินรอดตายแต่นอนนิ่งยาวหลายเดือน มูยองกลับมาเข้าพิธีราชาภิเษกในนามฮ่องเต้มูยองที่หนึ่งและตั้งอาราเป็นสตรีผู้ดูแลราชกิจฝ่ายใน ซูรินตื่นขึ้นในฤดูใบไม้ผลิรอยยิ้มแรกที่เห็นคือขุนพลอีจางผู้ไม่เคยจากไปไหน นางกุมมือเขาเบาๆขณะที่ดอกบุปผาราตรีบานสะพรั่งทั่วลานวัง เลือดถูกชะล้างด้วยหยาดฝนและแผ่นดินโซวาก็ได้เริ่มต้นใหม่ภายใต้กษัตริย์ผู้มีหัวใจรักมั่นยืนหยัดเหนือความกลัว บทสรุป บุปผาเลือดแห่งแคว้นโซวา บทจบ ฤดูหนาวเข้าครอบคลุมแคว้นโซวาหิมะตกโปรยปรายปกคลุมกำแพงวังสีขาวราวผืนผ้าใบของโชคชะตา ฮ่องเต้มูยองที่หนึ่งนั่งบนราชบัลลังก์อย่างมั่นคงแต่เสียงลือจากแคว้นยุนก็เริ่มกระซิบถึงสงครามที่จะมาถึง ชินอูอดีตคู่หมั้นขององค์หญิงซูรินมิได้ถอยจริงเขารวบรวมกองกำลังลับและผู้เร่ร่อนจากทั่วทุกสารทิศ ตั้งตนเป็นจักรพรรดิไร้บัลลังก์พร้อมบุกโซฮาในคืนเดือนดับ คืนนั้นพระจันทร์ไม่ปรากฏดาวตกสถานฟ้าทหารเฝ้าประตูพากันล้มตายโดยไร้ร่องรอย ชินอูสวมชุดดำล้วนพร้อมกระบี่มืดประจำตัว บุกรุกผ่านกำแพงวังพร้อมนักฆ่าร้อยนาย ใต้เงาไม้คือเงาของความตาย อาราซ่อนตัวอยู่ในหอคอยด้านในเธอรู้ทันทีว่าสงครามในวังเริ่มขึ้น มูยองหยิบทวนมังกรขึ้นมากระชับมือ วิ่งผ่านทางลับใต้พระตำหนักไปยังลานหลวง ลานหลวงกลายเป็นสมรภูมิเลือดไหลรวมกับหิมะกลายเป็นน้ำแข็งสีแดงฉานขุนพลอีจางนำกองทหารผู้จงรักภักดีเข้าสกัดศัตรู สุรินแม้จะบาดเจ็บจากคราก่อนยังฝืนร่างออกมาร่วมรบพร้อมกองธงราชินี ในใจกลางลานหลวงชินอูยืนเผชิญหน้ากับมูยองอีกครั้ง ทวนมังกรปะทะกระบี่มืด เสียงเหล็กกระทบกันสะเทือนแม้กระทั่งโถงศิลา แรงกระแทกของสองยอดฝีมือทำให้พื้นหินแตกร้าว ทุกกระบวนท่าคือความแค้นความรักและความสูญเสีย เจ้าเคยเป็นสหายข้าเหตุใดต้องเลือกสงคราม มูยองตะโกน เพราะความรักของเจ้าข้าเสียทุกสิ่ง ชินอูตวัดกระบี่ด้วยไฟแค้น มูยองใช้วิชาทวนแปดทิศแห่งโลหิต ปล่อยพลังวิญญาณพุ่งผ่านปลายทวน หมุนกวัดไล่บี้กระบี่มืดของชินอูในท่ามกลางหิมะที่โหมกระหน่ำ การประลองดำเนินไปหลายสิบกระบวนท่า ชินอูถูกฟาดด้วยทวนเต็มแรงกระเด็นชนเสาหินล้มทั้งยืนเลือดไหลจากมุมปาก แต่ก่อนที่มูยองจะเดินเข้าไปปลิดชีพ สุรินกลับร้องออกมาจากเบื้องหลัง หยุดเถอะพี่ทั้งสองคนเจ็บพอแล้ว นางยืนเปลือยไหล่ครึ่งซีกถือดอกบุปผาราตรีในมือพร้อมกล่าวอย่างเย็นชา ข้าเตรียมยาพิษดอกนี้ไว้ในสุราที่พวกเจ้าดื่มเมื่อครู่แล้ว ใครจะตายก่อนกันก็ตัดสินใจเถอะ ชินอูยิ้มจางๆน้ำตาไหลเขาทรุดลงก่อนพูดว่า หากตายแล้วได้เห็นเจ้ารอดก็คงเพียงพอแล้ว เขาล้มลงแน่นิ่ง มูยองยืนนิ่งน้ำตาเขาไหลลงผสมน้ำหิมะ รุ่งเช้าท้องฟ้าแจ่มใสหิมะหยุดตกอาราก้าวเข้ามาจับมือมูยองมองไปยังแสงอรุณ ฮ่องเต้มูยองประกาศสันติภาพแก่ทุกแคว้น นำศพของชินอูกลับแคว้นยุนด้วยเกียรติยศ องค์หญิงซูรินสาบานตนเป็นแม่ชีในวัดหลวง ปล่อยรักโลภโกรธอาฆาตทิ้งไป อารากลายเป็นราชินีแห่งโซวาผู้เป็นที่รักของประชาชนมูยองวางอาวุธหันมาเขียนตำราวิทยายุทธและปกครองด้วยสติ ตำนานของดอกบุปผาราตรีดอกไม้แห่งรักเลือดและอำนาจยังคงบานสะพรั่งทุกฤดูในวังโซวา เพียงแค่กลิ่นลอยผ่านผู้ใดได้กลิ่นจะจำความรักนั้นไม่มีวันลืม